คุณคะ คุณ งั้นก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วกันนะ
คุณครับ คุณ โห ทำไมเงินเยอะจังเลยอะ ถ้าเกิดเราเอาเงินนี้ไปแล้วไปรักษาแม่ แม่เราหายได้เลยนะ บ่ได้บ่ได้ แม่บ่เคยสอนให้เป็นคนจังสี่จักเทื่อ เศร้าแม่เติ้ล เศร้า เศร้าแม่ เงินนี้ไม่ใช่ของของเรา ถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้เขาเดือดร้อนอยู่ เขาอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินนี้ก็ได้ คุณครับ คุณ มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ ช่วยด้วยครับ มีคนเป็นลม คุณครับ พี่ครับ ช่วยด้วยครับ สวัสดีครับ คุณมารอสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าคนสวนที่นี่ต้องมาสัมภาษณ์งานกับเขาด้วย
คือ ผมไม่ใช่คนสวนหรอกครับ อันที่จริงผมก็มารอสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการนะครับ
อ๋อเหรอ นั่งก่อนสิ
ครับ
นี่ไอ้บ้านนอก แกกล้าดียังไง ถึงมาสัมภาษณ์งานตำแหน่งเดียวกันกับฉัน ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลยนะ ช่วยดูส